สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอกจะมาชวนเพื่อนๆทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ กุ้งแช่น้ำปลา มีส่วนผสมอะไรมั่งง่าย ๆนะคะ เราอยู่ต่างแดน เราก็มีวิธีทำกุ้งแช่น้ำปลาง่ายๆ คือเอ๋จะซื้อกุ้งมาที่แช่แข็งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเอแช่กุ้งแช่น้ำปลาเอก็จะไม่ต้องใส่ตู้เย็นอีกต่อไป เพราะว่าถ้ากุ้งที่เมืองไทยเนี่ย ถ้าเราจะแช่น้ำปลา ถ้าเราซื้อมาสดๆอ่ะ เราต้องเอาไป แช่น้ำปลาเสร็จเราต้องเอาไปไว้ในช่องแข็งนะคะ เพื่อให้แบบว่าพยาธิเขาตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากุ้งนี้เอจะมีแช่แข็งอยู่แล้วอ่ะเอคิดว่าเขาคงตายแล้วนะคะ แล้วไปดูวิธีทำของเอเลยนะคะ ว่าทำยังไง กุ้งแช่น้ำปลาไม่ได้มีส่วนประกอบก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆก็มาดูกันนะคะว่า มีอะไรกันบ้างเอ่ยเนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะ มีพริก มีกระเทียม มีต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ มีผงชูรส มีน้ำปลา แล้วก็มีมะนาวแค่นั้นเองอะค่ะ มะนาวนี่เอ๋ผ่านไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วพอดีต้องว่าจะทำเมื่อวานแล้ว แต่พอดีเมื่อวานไปเอาธุระลืมไปว่าเรามีนัดทานข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเมื่อวานก็เลยติดธุระก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาทำวันนี้แทน แล้วเราไป ตัดกุ้งแล้วก็ปอกกัน เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวก็จะแบบว่า กุ้งตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่อยู่นะ แค่นี้แหละค่ะ นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งก่อนพักสักครู่นะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาปอกกันนะคะ มาปอกกันว่า ไม่ปอกวิธีปอกกุ้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะเพื่อนๆก็ปอกทั้งแข็งนะเขาจะปอกง่ายกว่านะคะ ถ้าปอกอ่อนๆแล้วเขาจะปอกลำบากนะ ในความคิดของเอนะคะ ก็ปอกเท่านี้ เอจะไม่ผ่าหลังกันนะคะ เอคิดว่า ถ้าเพื่อนๆจะผ่าหลังก็ผ่าได้นะ แต่ว่าเอจะไม่ผ่าหลังนะ เดี๋ยวเราทำกุ้งแช่น้ำปลาเสร็จเดี๋ยวเราจะไปตำ ส้มตำกันนะคะ ไม่ได้ทานส้มตำกันมาหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวไปทานส้มตำกับกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ปอกอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ปอกเราก็ไม่ได้ยากอะไร ปอกแบบแข็งๆอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะ ปอกเสร็จมาค่ะ คือเอ กุ้งเนี่ยจะเป็นแบบว่ากุ้งสดนะ แต่ว่าเอก็ จะเอาน้ำร้อนลวกแล้วก็มาปอกแบบว่าน้ำแข็งก็จะได้ละลายง่ายอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะอยู่เมืองนอกเขาก็ถ้าเพื่อนๆแช่อย่างนี้แล้วอ่ะ ถ้าแช่แบบว่าถ้ากุ้งแช่แข็งมาเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อจากเมืองไทยอ่ะ ถ้ากุ้งยังไม่ได้แช่แข็งอ่ะ เพื่อนๆแช่อย่างนี้แล้วก็ต้องเอาไปใส่ช่องฟิตสัก 30-40 นาทีนะคะ ให้แบบว่าพยาธิเขาตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าแช่แข็งแล้วพยาธิเขาตาย ใส่ชูรสลงไปค่ะ ระหว่างใส่ชูรสเนี่ยเอก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปด้วยนะ เนี่ย นะคะ แล้วก็จะปล่อยวางไว้ นะ แล้วเรามาตำเครื่องกันนะ แค่นี้แหละค่ะวิธีทำกุ้งแช่น้ำปลา อย่างที่บอกนะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ต้องเอาไปแช่แข็ง 40 นาที แต่อยู่นี่เอแช่แข็งมาแล้ว เอก็จะไม่แช่นะ เนี่ย แค่นี้ค่ะ เอก็ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มมาเลยค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตนะ แต่ว่าเขา เอผอมลงแล้วนะเพื่อนๆรู้ป่ะ เอผอมลงโลหนึ่งละ <laughs> ก็เลยพยายามทำอะไรที่แบบว่าผอมๆทำแบบว่าผอมๆก่อนกลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผอมลงโลหนึ่งแล้วค่ะ มาค่ะ ลุงฮันจะบอกหรือเปล่าแล้วไป ลุงฮันนอนหลับอ่ะ เดี๋ยวขอตัวตำสักครู่ก่อนนะ มาค่ะเพื่อนๆ เอก็ตำละเอียดพอสมควรนะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกก็เอาไปปั่นนะ แต่เอไม่ชอบปั่น เอก็เอาแบบว่าเลือก ตำแบบละเอียดละเอียดเอานะคะ ไม่ได้แบบว่า อะไรมาก นะ ก็ตำแบบละเอียดเอา นะคะ แล้วก็มา ชูรส ใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ส่วนสำหรับเอก็จะชอบ เอก็จะใส่2ช้อนชา ก็มามะนาวเลยค่ะ บีบมะนาวลงไป บางทีเพื่อนๆจะเห็นรูปมันเฉียงนะ เพราะว่ากล้องเอตั้งไม่ เสมอภาคกันไง บีบมะนาวลงไปค่ะ คลุกค่ะ พอบีบมะนาวเสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกเข้ากันเสร็จก็น้ำปลาเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มที่จะราดกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวจะลองมาชิมดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไง รสชาติก็ได้แล้วอะค่ะเพื่อนๆนะ แต่น้ำจิ้มกุ้งสดกับน้ำจิ้มพวกหอยแครงอะไรเงี้ยสูตรเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เอกก็จะใส่นี่ลงไป เนี่ย ต้นหอม ที่ซอยหั่นซอยเล็กๆกันนะคะ ใส่ลงไปแค่นั้นแหละ สูตรเดียวเลยค่ะน้ำจิ้มกุ้งสดน้ำจิ้มหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยสูตรเดียวกัน นะก็เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดของ ก็ไม่ได้มีอะไรอะ ไม่ได้ยากอะไร แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผักอันนี้ผักนี้อาจจะเหี่ยวนิดนึงนะเพราะเอ๋จับไว้เมื่อวานแล้วเอ๋ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เสียใจ เมื่อวานไม่ได้ทำ <laughs> ก็ จับได้แค่นี้ค่ะ จริงๆแล้วเอาไปล้างน้ำให้แบบว่า ให้มันชุ่มๆหน่อย นะก็ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะแล้วนี่เราก็มา วางเลยค่ะ มาวางกุ้งสด นะ วางกุ้งสดเลยค่ะ นะ มาราดน้ำจิ้มกันค่ะเพื่อนๆ เอาน้ำจิ้มเนี่ยค่ะราด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีทำกุ้งแช่น้ำปลาง่ายๆของครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะ เราอยู่ต่างแดนเรามีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปใช้ เหมือนภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรีวิวกันนะ ไปรีวิวกันนะคะเพื่อนๆ ไปรีวิวกันเดี๋ยวไปทานกัน เดี๋ยวไปมุมนู้นดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นหลายมุม นะ <laughs> เพื่อนๆบอกมุมนี้ไม่เคยเห็นเลยเอามาดูมุมนี้มากมีผักด้วย นะ กุ้งแช่น้ำปลา สูตร ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย ลองดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็แสนอร่อยด้วย ก็มีเอกก็จะใช้มะระ แล้วก็ใบ คะน้าแล้วก็จะแบบว่าข้างล่างก็จะแบบว่าหั่น มะนาวแผ่นบางๆรองนะคะ นะเนี่ยค่ะ สูตรของครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink เพื่อนๆสนใจไปจัดกันได้เลยนะคะ นี่ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink และครัว แดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะ ใครสนใจอาหารฝรั่งหรือใครสนใจแบบว่าเป็น FC ลุงฮันก็ไปกดติดตามที่ช่องลุงฮันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกขอตัวไปตำส้มตำเพื่อที่จะมาทานกับกุ้งสดต่อนะคะ อย่าลืมไปดูตอนตำส้มตำด้วยนะคะตำส้มตำแล้วก็เราก็มาทานกับกุ้งสดนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย